ตัดสินเกม
อ่าตังเล่นไงวะโอ้ตังค้าง
นี่ไง
กูยังไม่เข้า
เอาเอาตายเลย
เล่นอย่างนี้ไง
เฮ้ย
โอ้ โอ้
อ่ะ
เกมอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องเปิดเสียงเกม
คำเตือน คลิปนี้เป็นคลิปหยาบคายเนื่องจากเล่นกับเพื่อนเพื่อเอาฮาและความสนุกส่วนตัวเท่านั้น อันมีทั้งน้องเหี้ยและน้องสัตว์หลากชนิด เพราะงั้นแล้วคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อย่าหาสาระจากคลิปนี้ และอย่าลืมถอดสมองก่อนดูด้วยล่ะ Enjoy!
แล้วแค่รอไปไม่ใช่มือบอลเหมือนไอ้ตังที่มันลืม
เออถ้าถ้าถ้ามึงกดโลมึงกดเลิกไป
เออ
ที่มัน
เองอ่ะไม่
ปิดไมค์
ฮะ
มันจะเป็นเหมือนกูเว้ยก็คือมันมีแบบคนเดียว
มันมันมันไอ้ทาไอ้ตังมันปิดไมค์ไอ้ทามไปตอนนั้นมันไม่ได้ยินอะไรเลย
มันมันไม่ได้ยินเสียงกูเลยไปแล้วกูบอกไปมันมันไม่ฟังแล้วที่ไหนได้มันปิดไมค์กู
เออ เออกูไม่ได้ยินเลยเท่าเลยได้ยินเสียงแค่
เอ้า
มันไม่ได้ปิดไมค์มันปิดเสียง
ใจ
มันปิดลำโพง
โอเคกูเข้ามาแล้ว
โอ้โห
โอเคมาพร้อมกันยังพวกเรา
พร้อม
อ่า
มึงจะโหลดคน
พร้อมเหนื่อยยัง
ความละ
สุดท้าย
พร้อมเหนื่อยยังพร้อมเสียงแหบหรือยัง
มาเอาดาบแรกเหมือนเดิมนะ
อะไรวะ
แต่ไม่
เออ
ทำไมวะ
เจอมึงก็ถาม
มันเหนื่อยเว้ย
สตาร์ทเกม
มันเหนื่อยมากเว้ยมันเหนื่อยมาก
มันมันเหนื่อยยังไงวะอยาก
เดี๋ยวมึงก็ถามกู
มันเหนื่อยจริงๆเว้ยเหนื่อยจริง
รู้อะ
มันจะ
มึงสามารถเสกเสกความคิดได้
มันจะทรมาน <laughs> มันคือเกมแกล้งมันคือเกมทำลายมิตรภาพอยู่แล้วเว้ย
มันคือเกมทำลายมิตรภาพเลย
เดี๋ยวนะ
คนทรมานเลย
โทรโทรศัพท์คนเดียวจะทำอะไรได้วะ
เอ้ยไอ้ตังค์ก็โทรศัพท์
โทรศัพท์ไอ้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 
ได้
เฮ้ย
ไอ้ตังโทรศัพท์กากกว่ามึงอีกเลย
อ้ำแบ่งทีมแบ่งแบ่งทีมแบ่ง
โอ้
เออแบ่งทีโทรศัพท์ปะทะคอม
เอ้ยเอ้ยทำทำทำ
ไม่แฟร์เว้ย
ทำทำแฟร์แฟร์เว้ย มึงมึงมึงห้าม summon ดิเดี๋ยวพวกให้กู summon
เดี๋ยวอย่า summon ดิเพื่อนอย่า summon ดิ
มันเล่นไงอ่ะ
มึงสามารถเสกของเอามึงกูสอนไอ้ตังไว้เพราะว่าพวกมึงเล่นในโทรศัพท์พวกกูเล่นในคอม
กดมึงกดคิวมึงกดอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวมันเล่นมันเล่นมัน
เดี๋ยวไอ้นี่ไอ้นี่
มันมันเล่น
จะกดชิปอะไรอีก
อะไรอะไรอะไร
นี่
เอาปานวาลี
อุ้ยดูดูลื่นดีนะ
เฮ้ยไม่ชักปืนแต่
เออเออไกลขอเปิดเสียงก่อนนะเปิดเสียงเกม
อ่าตังเล่นไงวะโอ้ตังค้าง
นี่ไง
กูยังไม่เข้า
เอาเอาตายเลย
เล่นอย่างนี้ไง
เฮ้ย
โอ้ โอ้
อ่ะ
เกมอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวต้องเปิดเสียงเกม แล้วก็เปิดเอ่อ sound mixer
เอ้ย
นิดหน่อย โอเค
นี่มันมันมีแค่ปืนนี่เหรอ
ไม่ไม่มันเลือก
ให้มันสามารถ
ไม่ไม่
มันเลือก
มึงมันผ่านมาหาไม่ตังเว้ย
มันสามารถเสก มึงมึงกดทางซ้ายอ่ะไอ้นี่มึงเห็นอันที่สองปะ
เออโอ้
กดที่สองเข้าไป
แอคชั่น
ไอ้ทำยิง
เราได้มึงเสก
เออคือ
กู
ปืนปืนอะไรมั่งวะเนี่ย
อะไรวะแพ้ได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวมึงเจอนี่กู
กูแนะนำให้มึงเสกพลทหารด้วยมึงสามารถป้องกันมึงได้ไม่ทำไม
เสกอยากเสกทหารอย่า
เออตังเราไม่ค่อยได้ยินเสียงเองเลยอะเพื่อน
ใช่
มึงต้องเสกพลทหารด้วย
ทำไมไม่ตายสักทีวะเออ
ไอ้ทามกูเบนมาฝากว่ะ
ฮะ
ยืนลองยืนนิ่งดิ
ไม่
เอานี่ไปแทนไป
ไม่เพื่อนใจเย็นโอ้โห
กูเอาไปที
ไม่จะจะฆ่าเพื่อนอย่างนี้เลยเหรอ
คอขาดไปหนึ่งเอ้ยเดี๋ยว
เออไงแกแค้น
มึงเจอนี่
โอ้ เกมโอ
ไม่ตายวะ โคตรเสียงดังมาก
เร็วพอเราหนีเร็วเข้าขี่
อ๋ออ่ะ
ตายได้ไงวะ
รถหนี มา
เดี๋ยวเบาเสียงเบาเสียง
อืม
โอเคกูเบาเสียง Roblox ก่อน
กูจะ กูยังเข้าไม่ได้เลย
อื
<laughs>
มไอ้ท้าถ้ามึงไม่หลบคือมึงตายนะ
ตังได้แบบ โอ
เฮ้้ย
รถเทพเลยเว้ยรถเทพมีควันด้วย
กูยังเข้าไม่ได้เลยไอ้เหี้ย
ย่องตุ้มโจมตี
เออ ไม่โดนนั่นเลย อ้าว
ไอ้ตุ้มโจมตี
เออสุดเตียนเลย
อุ้ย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 
ตกเลย
เออ ขออุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไปโดน
ไอ้แพ้ไอ้แพ้ได้ไง
ตายแล้วเธอครับเออเออ
เออ
หนีดิละเลย
รถอีแตนเหรอ
ไม่ใช่สู้เหรอ
รถอีแตนเหรอ
มันเล่นยังไงวะ
มึงมึงมึงสามารถเสกรถได้เว้ยเอาไปชนกันก็ตายเว้ย
โอ้
เอ้ยอ้าว
เวสบาดาเอลเอชพีดี
อุ้ยอุ้ย
มึงตาย
เกมอะไรวะเนี่ยเออ
นี่ชน
อย่าเข้ามา
โอ้ยได้อาชีเมนต์ด้วย
ไอ้
อะไรวะเนี่ย
ไอ้ไกด์ได้จริงมึงช่วยกูดิ
เอ้ยมึงเออมึงได้ยินเสียงรถป่ะมึงได้ยินเสียงรถป่ะ
ดีมี รู้
เฮ้ย
เข้าลง
เฮ้ย เฮ้ยทะลุเลย อ้าวเอ้ย
อ๋อ อ๋อแล้วแล้วมันปิด
กูยังไม่เข้าเลย
ปิดโหมดการเสกไงวะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยขี้โกงไงวะ
เฮ้ย
ใช้ปืนดีกว่า เฮ้ยถาม
ฮะ
เดฟฟอร์เดส ไปแล้ว
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออเออ
แล้วตอนนี้ก็ตาย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย You can respawn โอเค
ใครมันเสกแต่เล่นเฮดมาวะ
ทำไมมันมาขยับอ่ะ
อาจจะบั๊กไหม
อืม
แต่มึงเจอนี่
มาขยับอ่ะ
กินลาเทนเซ
อือฮึ
กิน
เออ
กิน
เออ
กินละ
เออ
เอาบ้านฟาดกินละเทนเซอ้าอ้าอ้า
เออ เออ เออ
กินละเทนเซ
มึงจะควบคุมมึงหรือ
ไอ้เหี้ยมันแย่งมันแย่งกู
เอ้าแข็งอ่ะ บ้านแข็ง
เอาเอาบ้านเอา
แอล เอส พี ดี
เฮลมี
กินละเทนเซเรา
ทำไมเป็นของลำโพงมันแข็งโป๊กขนาดนี้เลยวะ
ทำไมกูดึงไม่ได้วะ
Some someone help me
ปกติปกติมันจะดึงได้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่าเซิร์ฟนี้บั๊กเปลี่ยนเซิร์ฟไหม
เล่นแล้ว
ไม่ไกด์มึงลองยิงบ้านดู
เออ
ไม่ช่วยเลย
ไม่ไม่มึงมึงถ้าเกิดว่ามึงจะยิงบ้างมึงต้องยิงด้วย อาร์ พี จี
บักจริงว่ะไม่ไม่ไม่บักไม่บักแล้วไม่บักแล้วมันหายบักแล้วก็
เฮ้ยศิลาเทนเซนี่ไง
หมา หมาดิ
ปีออกนอกโลกไป
เออ
ดิบอดี้
ซะ
เออ
ศิลาเทนเซ
เฮ้ย
ฟันโชเทนยิน เรียบร้อย
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ลาเทนเซ เอาหายไปแล้วละ จะหายไป
โอ้
ซาเกลซาเกล
การสงครามเหรอ
อะไรดูอนิเมะอยู่
ไอ้ตังไอ้สัตว์
ไม่ได้จอดลำโพงทำไม
มีอะไร
ไอ้
มึงไม่ได้ยินเสียงจริงเหรอมันมันเข้ามันเข้าคลิปกูเว้ย
อ่ะ อ่ะปิดละปิดละปิดละ ปิดละปิดละ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยมันเล่นเกมกันนี่อยู่ โอ้
เล่นไม่ได้
อะไรอ่ะ
แล้วกูอัดแล้วแล้วกูอัดไปได้สักขนาดนี้แหละ
เล่นไม่ได้เด็กกากเกมเลย ก็ตัดมันออกไง
อัดใหม่แล้วแหละ
เรียบร้อยไปหนึ่งศพ
ไอ้ตังมันเล่นกันก่อนอยู่
เออ
เด็กกากเข้าไม่ได้
เรียบร้อยไปหนึ่งศพ
แล้วรอเล่นพรุ่งนี้ แต่มึงก็อ้างอย่างนี้ตลอดไอ้เหี้ย
ไม่ได้อ้างพี่เข้าไปแล้วเข้าไม่ได้ค้างออกจากเกมไม่ได้
หมาหมูหมาหมูเออ
เฮ้ยหมาหมูหมา
วิ่งหนีเอาตัว
เออเออ
หมาเหี้ยอะไรมึงคิดว่าวิ่งกลับหลังเนี่ยอ้าว
รอด
อ๋อ
หายไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
อ๋อตายเลยเหรอ จะตายตายตาย
โอ้ดูหน้าตายกันดิ
ตายตาย โอ้
จะได้เกินไปละ มึงไปดูซะแล้วการควิกดอร์เป็นยังไง
ย เออเออ นี่ทำไมมันตามมาวะ
ไม่โดนหรอกนะ ไม่โดนหรอกนะ
เออเออ
ไม่โดน
โดนอะไรล่ะกูยิงมันตายนะเว้ย
เรียกโดนเรียกโดนเรียกโดนอยู่โดนโดนอยู่
ตาย
นิ่ง จะไม่ไหวกับแม่ละ
หนีดิ
รู้จะไปสู้ลูกซองกันสัตว์
นี่กูวิ่งหนีเอาตัวรอด
ระยะใกล้ขนาดนี้ยังมีหน้ามาสู้ลูกซอง
เออเออเอ้ยไม่ตาย
ไอ้เหี้ยทำไมมันยิงไม่โดน ทำไมมันยิงไม่โดนเลยวะเฮ้ย
แปลกๆละ
เดี๋ยวแล้วไม่ต้องลุมกูเนี่ย
เออ
ระยะไกลกินจะสู้ลูกซอง
อะไรกัน
ระยะไกลระยะไกลลูกซองอ่ะ เก่งกว่าบาซูก้าของมึงเยอะนะ นัดเดียวเท่านั้นเม็ดเดียว ตุ้มโจมตีตุ้มโจมตี
ไม่ไม่โดนสักนัดเลยเฮ้ย
ตุ้มโจมตี ตุ้มโจมตี
เฮ้ย เฮ้ยไม่โดนสักนัดเลย
ไม่โดนเฮียอะไรกูจะตายแล้วเนี่ย
อ่า
ไอ้ตุ้มโจมตีตุ้มโจมตี
โป
อย่างนี้ไม่ได้แล้วอย่างนี้ต้องเรียกบ้ามาป้องกัน
โอ้
เองเลย
โอ้
กินร้านเทเซ
กำแพง
เอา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 บ้านปิดได้ให้
ก็คืออะไรจะกินละเทเซเลย
เออ
กินละเอ้าเฮ้ยโอ้โอ้ไม้ไม้
โอ้ย โอ้โอ้โอ้
นี่นี่นี่ฟาดฟาดนี่
โอ้ ย ทำไมมันดูน่ากลัวจังวะ
ว้า เอาไม้ฟาดเลย
เออ
นี่ไงฟาดนี่ฟาดเอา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 ไม้ไปเอาไม้ไปแล้ว
เออ
เฮ้ยปุ๊บเรียกบ้านมากัน
โอ้ อย่าทำเหมือน Free Fire
เวียง เวียงอ้า
โอ้
ดูตัวเอง
ไม้
ดูตัวเองอะ
อ่า
เขาขึ้นลอยขึ้นไปข้างบนเลย
กูตาย
ตาย
กินละเทนเซซะหน่อย ไอ้ตังไม่
นี่จะโดนงั้นเหรือ
ไอ้ตังไม่ทำให้กูต้องตัดฉากไอ้นั่นหรอกไอ้ตัด โอ้
เออ โอ้โห
ไม่โดนรอยเท้า
แม่งไล่ แม่งไล่ยิงหลังกูเลยแต่ไอ้เหี้ย
โอ้ โหสู้สู้สู้ไม่ได้เออสู้ไม่ได้
ย่า
มันไม่โดนวะ
เอ้ยไกด์ <laughs> ทำไมต้องไล่เราวะ
อ้า
สี่ดูว่า ขยับสิ ขึ้นขึ้นซ้ายขวาซ้ายขวา
ก็ไม่แตกอ่ะก็ไม่แตกแน่ๆไม่ไปหูฟัง
ขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา วี เอ็กซ์ครับ
เฮ้ย
โดนได้โดนได้
บ้านะ
เหี้ยกูก็เพื่อน เฮ้ยไม่อย่าลืมดิ จอ
<laughs>
จอหน้าจอหน้าจอ จอเลยจอ
โอ้โอ้
เฮ้ยปุ๊บเรียกบ้านคุ้มกัน
โอ้
เออเออลา
โอ้ยไอ้ไข่
ก่อนลาก่อนอ่า อ่า
โอ้อาพีจีโอ้ โอ้ย
ไอ้เหี้ยทำไมเออมันชนะทุกคนเลยวะเลยเราต่ำแท้ๆอย่างโอหังมันชนะคนใน
ตัวเอง
เออเออเฮ้ยใจเย็นๆเออ
คอม ช่างโอหังนักนะ
เออ
จากวันดวงดีกับคน ดวงดีกับคนดวงดีกับกูหรือไม่ให้กินละเอ้า
เปิดดิล่ะ
กินละเทเซแบบย้อนกลับเอ้าโยนไม่โดน
โอ้ยิงไม่โดนโอ้ เฮ้ยยิงไม่โดนเนอะ
กินละ กินละเทนเซแบบสมบูรณ์แบบ กินละเทนเซเอาบ้านฟาด
เออเออเออ
เอาบ้านฟาดเอาบ้านฟาด
เอาบักเอาเอาบักเอา
ไปบักไปบักไปบัก เออเอาเอาบ้านฟาดเอาบ้านบ้านฟาดเอาบ้านกวาดกวาด
โอ้ โอ้ โอ้
เออ
กวาด
โหลอยเลย
กวาดกวาด แค่กวาดเท่านั้นแค่กวาดเท่านั้นเอาเวียงเวียง
เอาตาย เกม
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วเข้ามาใกล้แล้วขนาดนี้
เกมโอ้เกม
นี่ไง เอาละต่อไปก็ตาแกแล้ว เดี๋ยวหน้าไปนี่ไงนิ่ง
อ๋อ เฮ้ยมันเล็งไม่ได้เหรอ
นี่เรียกว่าประกันเรียกเรียกบ้านประกันเรียกบ้านประกัน
นี่ระเบิด
นี่กัน
โอ้โอ้
นี่ไงชิระเทนเซเอาเป็นไงล่ะ
เฮ้ยโดนโดนโดนมั่งเหอะ อ๋อ
ไม่โดนไม่โดนนี่มึงเจอกู ไปเลยซาเบอร์สตรีม
โอ้โอ้
เจออย่างนี้
ไม่โดนนะอ๋อ
เอานิ่งเลยมึงตายเอา
ฮ่าฮ่า
เออ
รุนแรงเกินไป
กูตกน้ำใกล้ตกน้ำตกน้ำ
ถอยอ่ะถอยอ่ะถอยลงน้ำเลยอ่ะ
อ๋อ
อ่ะเฮลอ่ะ
อ๋อ เกมอะไรวะเนี่ย
กูหลุดกูหลุดออกจากแล้วแต่มันคือเกมล้างสมองเว้ย
เออ
มันคือเกมมันคือเกมล้างสมองเว้ยครับ
โอ้